สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เนาะนะฮะผมก็มาสั่งกับข้าวเนาะนะครับ ก็อยู่ที่ไหนนะฮะ เอฟ ซี ข้างนอกนะครับ ปีใหม่นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ผมก็อยู่แต่ในห้องมาสั่งข้าวนะฮะนี่ร้านนะครับ สุดยอดนะครับ ริมทางนะครับผม เชียงน้อยเนื้อสดนะครับวัวนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
ขายไปเลย
วันที่หนึ่งเนาะนะฮะผมก็สั่งสองอย่างนะฮะก้อยขมสุกก็ เอฟ ซี อากาศหนาวเนาะ อืมทาง อย่าเลย
ก็เลยน่ากลัว
ก็พร้อมขายแล้วนะครับผมไปแล้ว กลับนะก็ไปกับหัวหน้าเช่นเคยนะ หัวหน้าก็จะคอยดูนะแล้วก็ วิธีการขายเนาะต้องทำยังไงนะครับ อากาศก็เย็นๆหนาวๆอยู่นะฮะแต่เราเช้า ด้านหน้าก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะนะครับ ก็จะเป็น ดีไลท์นัดเมลดีไลท์นะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เราก็มากิน พุทรานะฮะ ธรรมชาตินะครับ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ว่าหัวหน้าเรานะครับ จะ เก็บใส่ถุงเลย อืม เปรี้ยวนะออกเปรี้ยวหวานนะ แต่ว่าไม่มีไม่มีน้ำจิ้มเด้ อืม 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 สองต้นเลยเนี่ย บรรยากาศรอบๆนะฮะก็กำลังจะเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่นะครับ กินก๊อบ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  ฟรีครับฟรีนะครับ อืม ฮะ <laughs> อืมต้นนี้มันส้ม
อ๋อมันคนละรสชาติ
วะ จริงๆนะต้นนี้กับต้นนี้นะครับ มันก็จะ แตกต่างกันเนาะนะคนละรสชาติจริงๆอย่างที่หัวหน้าว่านั่นแหละ
กันมากเลยแหละ
อืมนะฮะต้องมีน้ำจิ้มอย่างเดียวนะฮะต้นนี้
นั้นกินแล้วฝาด
อืม
ต้นนั้น แต่อันนี้ก็คือเปรี้ยวอมหวาน
อืม
เพราะว่ามันต้นรสสามรส ขนาดลูก แต่ลูกสุกมันเป็นไง
อืม
เราเพิ่มมาสามรส
อันนี้ ชาสามรสนะฮะ
คืออยู่ในตลาดเขา ค่อยคนมาเก็บอะไรเลย
ฮะ
ค่อยคนมาเก็บอะไร
อืม
เลยเหลี่ยมเรียบ
นี่เลย นี่ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะ
ต้นนี้เป็นแก่น เสียบ
อ่ะ
หาหน่วยเหลี่ยมๆ
อืม
ประหยัดด้วย สารพิษสารของกันหมดเลย สะอาดปลอดภัย
อืม
ไม่มีสารพิษว่าว่าไปตัวโอ้
นะครับ ใช่นะครับ อันนี้ก็คือ ข้างถนนเนาะนะครับ ผมก็ปลอดภัยไม่ไร้มลพิษนะครับ ไร้สารพิษนะครับผม นะฮะ
ฉีดยาด้วย
หัวหน้าก็มาบ่อยเนาะเป็น ผู้รู้แล้วนะฮะว่าต้นไหนนะครับ รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ
ไม่ได้นิทานนะแต่ว่า เตรียมมาแล้วทุกปีเลย
<laughs>
<coughs> ทุกปีต้นนี้จอง
อ่า
แซ่บ กินเยอะๆโอ้ยบาป แต่ทำยังไงจะเอาสูงๆได้ฮะ
อะไรดึงเนาะ
สุกแล้วนี่
หักเลยวะ
อ๋อ จะไปทำไร่เขา เดี๋ยวกินทุกปี
เราจะย้อนกลับมาทางเดิมนะฮะ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปนะฮะการนั่ง มอไซค์นะครับ
เที่ยงรถต้นนี้เที่ยงรถ
แต่
ต้นนี้ก็คือกันเด้อ
อันนี้
โอ้ขัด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 ต้นนี้ก็คือกันกับต้นนั้น
อ๋อสามรถคือกัน
เนี่ย ก็คือว่าบอกดอกยานว่าไหล
<laughs>
อันนี้อันนี้ก็อร่อยต้นนี้ใช่
อืม
อืมรสชาติเดียวกันเลย
อืม ครับ
อันนี้โตกว่าต้นนั้นอีก
ครับ โอ้รถขายพลาสติก โอ้ขายของเก่าขายขวดขายแก้วเด้อ <laughs> สบายสบายเนาะนะครับ นี่ รายนี้นะเราก็จะขายได้หรือเปล่านะครับ เราก็ มาลุ้นกันนะครับผมเนาะ อืมแต่ก่อนนะครับ ก็จะเห็นคลิปหนึ่งก่อนไหมนะฮะก็จะเป็นคลิปยายที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็เป็นถุงหนึ่งนะครับผม เราเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เพราะว่า อ่าถึงเวลานัดแล้วนะครับ <laughs> ก็นมเปรี้ยวอาจจะนมอาจจะหมดแล้วนะครับ นะ อืม
ตัวน้อยๆ ตัวเขาแท่งแบบใหญ่กว่านี้
เอาละฮะก็ปิดจบแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็ทั้งยี่หมดยี่สิบห้าชุดนะครับผม ก็หมดในเวลาประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามครึ่งเนาะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องของการน้องพิมพ์ Channel ด้วยเนาะนะฮะ ถ้าเห็นผมนะครับ ในอุดรเนาะนะครับไม่ขายอะไรก็ ชาวอุดรนะครับ ก็สนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะฮะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย